ส่วนการสัญจรโดยรถไฟนะคะ ตอนนี้ขบวนรถไฟสายใต้ระยะทางไกลไปกรุงเทพมหานคร ได้กลับมาเปิดให้บริการประชาชนแล้วนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นข่าวดีทั้งขบวนรถด่วนพิเศษ และรถเร็วสุไหงโกลกกรุงเทพ 172 38 46 32 170 และ 986 หลังการรถไฟงดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา จากสถานการณ์น้ำท่วมเส้นทางรถไฟ และได้ปรับปรุงเส้นทางรถไฟที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมเส้นทางรถไฟในพื้นที่จังหวัดชุมพรแล้วเสร็จค่ะ ทั้งนี้ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟ 1690 หรือสถานีรถไฟยะลาที่เบอร์โทรศัพท์ 073 214 207 073 211 748 นะคะ โทรได้ในเวลาราชการ และจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลา ตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 ถึง 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางจังหวัดได้ประกาศให้เขตพื้นที่เทศบาลนครยะลา เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินหรือว่าอุทกภัยนั้นนะคะ ล่าสุดเทศบาลนครยะลาประกาศงดเว้นจัดเก็บค่าน้ำประปา ค่าบำรุงรักษามาตรวัดน้ำและค่าปรับในเดือนธันวาคมนี้ให้ เป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้นะคะ ทั้งนี้มาตรการช่วยเหลือดังกล่าวไม่รวมถึงหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ นิติบุคคล ผู้ใช้น้ำมาตรชั่วคราว ผู้ใช้น้ำนอกเขตและผู้ใช้น้ำท่อทานนะคะ ให้เฉพาะประชาชนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ
ครับ